นักร้องบ้านนอกเลือกเพราะว่ามันเป็นเพลงลูกทุ่งแล้วเหมือนหนูฟังตั้งแต่เด็กๆอะค่ะแม่พึ่งก็ฟังมาแทบทุกเพลง
ครับ ครับ
แต่เพลงนี้ความหมายมันดีค่ะคุณครูแล้วเหมือนมันตรงกับที่ที่หนูต้องการในวันเสาร์อะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
แล้วก็คิดว่ามันก็เป็นลูกทุ่งช้าที่เราอยากร้องอยู่แล้วด้วย
ครับ
ก็เลยเลือกเพลงนี้ค่ะ
ทำไมไม่เลือกเพลงเสียงรถด่วนขบวนสุดท้ายมีลังเลไหมว่าจะเอานี้ดีหรือเอานี้ดี
มีค่ะ เพราะว่าเสียงนี่เขาก็ฟังเราร้องไปแล้วอะค่ะ
อืมมันจะไม่แบบ
ในนิดนึงก็ก็เถอะค่ะ แต่มันก็เป็นท่อนโชว์อยู่แล้ว
จ้ะ
แล้วเราโชว์ไปแล้ว
เหมือนว่า เป็นที่เราลงทะเบียนเข้ามาแล้วเขาก็จำได้หมด
ใช่ค่ะ ก็เลยเอาเพลงนี้
ครับ
One Night ก็
One Night Only
ตอนแรกอยากร้อง One Night แบบช้าค่ะ แต่ก็เพื่อความไม่น่าเบื่อ หนูก็เลยเพิ่มให้แบบให้มันเป็นแบบช้าตอนแรกแล้วก็เร็วตอนหลังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็จะได้แบบโชว์เต้นแบบโพสอะไรอย่างเงี้ยด้วยค่ะ
อืม
แล้วก็เป็นเพลงที่อยากร้องอยู่แล้วด้วย
ครับ
คือร้องกับเพื่อนที่มหาลัยอยู่แล้ว ปกติแต่ไม่ไม่เคยขึ้นโชว์แบบใหญ่ๆเลยอยากร้องเพลงนี้มานานมากแล้วอะไรเงี้ยค่ะ
จริงจัง ครับอืม
ก็เลยเลือกแล้วความหมายมันดีเหมือนแบบว่าเอ่อคือแบบคืนวันนั้นขอให้เป็นคืนของแอนอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
ขอแค่คืนนั้นคืนเดียวอะไรเงี้ยค่ะ ขอให้ทุกคนมาสนุกกับแอน
อืม จ้ะ
ในจากเนื้อเพลงหรือจากสิ่งต่างๆที่แอนสื่อไปอะค่ะ
ครับก็เป็นการเลือกที่ได้โชว์สุดๆขีดๆของเขาเลยเหมือนกันเนาะเพราะว่าเขาก็ทำได้ดีทั้งทั้งการใช้เสียงแบบเพลงลูกทุ่งแล้วก็โชว์พลัง power ไว้แบบ One Night Only อะไรเงี้ยอ่ะโอเคอันนี้เราก็เข้าใจได้ว่าที่เขาเลือกเนี่ยเขามีความอยากโชว์ด้วยแล้วก็มีความผูกพันกับเพลงด้วยต่อมาพี่แม็คครับ
ครับในเพลง Angels คือแม็กเคยเคยได้ฟังเป็นเป็นภาพคอนเสิร์ตแต่ก่อนนะครับแล้วแม็กรู้สึกว่าเพลงนี้ฟังแล้วขนลุกจังเลย
อืม
รู้สึกว่ามันเขาร้องเนี่ยเป็นเป็นเพลงส่งท้ายด้วยครับตอนจบคอนเสิร์ตของเขาแล้วก็พอมาดูความหมายแล้วเนี่ยคือจริงๆแล้วความหมายของเขาเนี่ยมันเป็นในเชิง
ครับ
Angels แบบเชิง God แท้เชิงแบบร้องเพื่อคนที่เขา
อืม เคารพบูชา
แนวศาสนาอะไรอย่างงี้กึ่งๆด้วยครับแต่ว่า
อืม ครับ
ในของแม็กแม็กเอามาตีความหมายในเรื่องที่ว่าแม็กอยากร้องให้กับกับเพื่อนๆทุกคนอยากร้องให้กับคุณครู
ครับ
ทุกคนที่คอยคอยคอยดูแลแม็กคอยคอยช่วยแม็กอะไรอย่างเงี้ยครับไม่ว่าแม็กจะเวลาเราจะรู้สึกแย่ตกต่ำเราจะแย่ก็ยังมีคนเข้ามาเหมือนคนที่เขามาเชียร์เราอะไรเงี้ยครับคือเราทำไม่ดีหรือเรารู้สึกแย่เขาก็ยังเป็นกำลังใจให้เราอยู่ก็เคยเลยรู้สึกว่าอยากจะลองขอบคุณเป็นครั้งสุดท้ายว่าเหมือนกับว่าพวกเขาอะ
อืม คือ Angel ของเรา
ครับทุกคนเลยครับ
เออ ดีดีก็ชัดเจนมาก
แล้วก็แล้วก็ในเพลงแค่ได้พบเธอนี่คือคือเหมือนเป็นอารมณ์ส่งไปตรงๆง่ายๆซื่อๆเลยว่าเหมือนกับว่าแบบอยากลองให้ฟังว่าแบบอยากแค่ถ้าเกิดแค่ได้พบเธออะไรเงี้ยครับคือขอแค่ได้พบเธอก็พอ
ครับ
ครับคือส่งให้คนดูตรงตรงๆเลยครับแล้วก็อยากให้คนดูมีส่วนร่วมในในท่อนร้องที่ว่ามันจะมีเล่นกันอะไรเงี้ยครับว่าหากว่าวันนี้โชคดีได้พบกับเธออ้าวปดปะดับป้าอะไรอย่างงี้
ปาดาป้า ประดับลุง
อืม ปาดับหน้า
อ่ะออฟครับทำไมเลือกเพลง
ก็คิดว่ามัน ตรงนะครับ แล้วก็
<laughs>
ดีดีว่าคิดมุกไม่ออกพอดี
เออ
ตรงจังหวะ
ตอนตรงนี้ดีค่ะ
ดีแล้วไม่ dead air
ตอนตรงนี้ดี
ไม่งั้นแต่ค้างนานเลย
ถ้านานกว่านี้จะแป๊กแล้ว
ปึ้ง
ขอเสียงแฟนคลับออฟเลยครับ
เอาต่อไปเพลงอะไร
ตามไปกันเลย
เอาขอเสียงแฟนคลับเราหน่อย
<laughs>
พยายามมีความพยายาม
โบไปนี่กันเลย
เสียงแอร์ดังหึง ซานิ อ่ะอ่ะอ่ะอะไรอะไร
ให้พูดให้พูดก่อนให้พูดก่อน
อะไรอะไร
อะไรเนี่ยว่าจะจะจะด่าเอาป่ะ
อะไร
ไม่ได้ด่าก็บอกว่าพูดไปแล้วก็พอแค่นี้เราก็เตรียมท่าแล้วเขาก็
เดี๋ยวว่า
เออ
อ่ะไม่ใช่อีก เราก็เตรียมท่าแล้วเอ้ายังไม่ถึง
ไม่ถึงอีก สัญญาภาษายันไม่ใช่ ถึกโป๊ะ
จนขี้เกียจรอแล้วทำไงจนขี้เกียจรอ
ก็บอกเฮ้ยยืนแบบยืนรอจนแบบว่าเออเออแล้วค่อยแล้วค่อยเริ่มจริงๆเริ่มจริงแล้วใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยโอเคไปครับท่านนี้ครับ
ครับ
ก็สำหรับเพลง What's Up อะค่ะได้ฟังครั้งแรกตอนที่
เพลงว่าแซ่บ
ทำ What's Up
บอสแซ่
ว่าแซ่บ
What's Up เพลง What's Up นี่ได้ฟังครั้งครั้งแรกตอนตอนทำงานกลางคืนเนี่ยแหละค่ะ
ครับ
แล้วก็ขับรถกลับบ้านแต่วันนั้นเจอเรื่องที่แบบว่า
เอาทำงานคืนช่วงนั้นขับแท็กซี่เหรอ ขับแท็กซี่กะดึก
ไม่ใช่ค่ะค่ะ
ขายมีเกี๊ยวอยู่เลิก
ขับรถบรรทุก
เลิกงานอะไรเงี้ย
ขับรถบรรทุกหรือเปล่า
เออ นั่งติดกันด้วยนะอายุอายุใกล้กันนี่
อาจจะใกล้กันเรา
ใกล้กันค่ะ
ทำไมทำไมถึงลวกเพลงนี้ออกมา
เออ
เลือก
เรื่อง
เอาเลือก
ลวก
มีเกียว
ก็เออเป็นเป็นเพลงที่ได้ฟังตอนมันมีวันหนึ่งต้อง ต้องเล่าก่อนว่าเจอเอ่อคำพูดจากแบบ จากคนคนหนึ่งค่ะซึ่งเป็นก็เป็นก็เป็นคนที่มาฟังเพลงเราเนี่ยแหละ
ครับ
แล้วก็แบบว่า พูดว่าเออเราเรามาทำตรงเนี้ยคือแบบ จะชีวิตจะอยู่แค่นี้หรออะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่แต่แต่ในความรู้สึกหนูคือการทำงานกลางคืนมันเป็นความสุขของหนูคือหนูได้ร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ย
อ่า จ้ะ
พอขับตอนขับรถกลับบ้านก็เหมือนเหมือนมัน เหมือนมันเหมือนมัน
ต่อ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 
เหมือนแบบเหมือนมันเซ็งอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบว่าเอ้ย แบบไปคิดคิดในสิ่งที่เขาพูดอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ
แล้วแล้วก็เปิดเพลงฟังแล้วเพลงนี้ขึ้นมา
อืม
ในในตอนระหว่างนั้นแล้วก็
ดาวมหาลัย หนูดาวเป็น
ออนบอลก่อน นั่นแหละค่ะแล้วก็เพลงนี้ขึ้นมาแล้วก็ทำให้รู้สึกว่า
What's up
ใช่รู้สึกแบบเออ hey what's going on คือแบบ
อืม
มันผ่านมา ชีวิตมันผ่านมานานมากแล้วแบบว่า ดูเหมือนเราจะยังไม่มีอะไรที่จะพิสูจน์กับคนอื่นเขาได้เลยว่าไอสิ่งที่เราทำตรงเนี้ยเฮ้ยมันคือมันคือความสุขนะ
อืม
แบบอะไรประมาณเนี้ย พอหนูฟังเพลงนั้นหนูก็รู้สึกว่าเออหนูชอบหลังจากนั้นเวลารู้สึกแย่ๆค่ะพอฟังเพลงนี้ก็จะคิดมันคือมันตรงตรงที่ว่าไอเวลาที่มันผ่านมาวัยที่เราผ่านมาเนี่ยเราต่อสู้กับทุกอย่างมาตลอดเลยแล้วก็มันก็มีบางวันที่แบบว่าอยู่บนเตียงแล้วก็นอนร้องไห้คนเดียวแบบว่าเฮ้ยทำไมชีวิตมันดูไม่มีอะไรอย่างนี้แต่ เพลงนี้มันทำให้หนูตะโกนแหกปากคำว่า hey what's going on คือแบบเฮ้ยแบบอะไรอย่างเงี้ยคือหนูมันก็เลยทำให้หนูชอบเพลงนี้และหนูก็อยากจะร้อง
มันเหมือน ปลุกเหมือนเตือนตัวเองอะไรเงี้ยเหรออืม
ใช่ค่ะเหมือนเตือนตัวเองอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็สำหรับอีกเพลงหนึ่งคือชีวิตสั้นจะตายของเอนโดฟินค่ะ
ครับ
หนูก็ชอบด้วยดนตรีด้วยอะไรอยู่แล้วแต่ว่ายิ่งมาเจอเนื้อหาของเพลงก็คือ วันเวลามันไม่คอยท่าค่ะหนูไม่ใช่คนพร้อมไม่ใช่คนสมบูรณ์ไม่ใช่คนร้องเพลงดีหรืออะไรแต่มันมีโอกาสแค่
อืม สมบูรณ์
ครั้งเดียว ค่ะช่วงช่วงนี้เริ่มรู้แล้วค่ะว่าสมบูรณ์หลังจากวีคที่
แปะแปะ
ซาลาเปาไป แล้วก็แบบรู้สึกว่า โอกาสที่มันผ่านมามันจะผ่านมันน้อยครั้งมาก แล้วก็แบบ ถ้าจะถ้าจะทำอะไรควรจะต้องคว้ามันเดี๋ยวนั้นเลยแบบว่าอย่าแบบ อันนี้ไม่เอาอันนี้ไม่กล้าหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะคือรู้สึกตั้งแต่ตั้งแต่ตอนนั้นแล้วว่า
ครับ
ตั้งแต่เด็กๆแล้วแล้วพอมาเจอพอมาฟังเพลงนี้รู้สึกว่าเออมัน ใช่ชีวิตมันสั้นมากถ้าคุณไม่ทำตอนนี้ไม่รู้จะไปทำตอนไหนอย่างเงี้ย
อืม ครับ
ค่ะประมาณนี้
พิธีครับ
เอ่อ <coughs> ที่ว่า
ไม่มีใครเล่นเล่นเอง
ไม่ใช่ครับ
แล้วแล้วถ้าคนคนอื่นเล่นก็บอกว่าฟังหน่อยดิ
ออกมาจริงๆ
ที่ว่า
มันเป็น เป็นเพลงที่ หนึ่งมันไพเราะที่สุด
ครับ
สำหรับทีครับ แล้วก็มันเพลงที่เป็น
Can you feel the love tonight?
ไม่ใช่ครับ
อ๋อ
A Whole New World ครับ
A whole new world
ครับ เป็นเพลงที่ ทุกอย่างมันสวยงามมันเป็นบวกหมดไม่ว่าจะเป็นเนื้อเพลง
ครับ
แค่ฟังมันก็ โลกมันก็บรรเจิดแล้วอะคือแบบ เป็นเพลงที่ฟังกี่ทีก็ไม่เบื่อฟังกี่ทีก็มีแต่ความรู้สึกว่าโลกมันสวยงามเหลือเกิน
อืม ครับ
โลกใบใหม่มันมีแต่อะไรที่ตื่นตาตื่นใจแล้วแบบ ท่วงทำนองของดนตรีทุกอย่างมันพาเราไปได้หมดทำให้เรารู้สึกเหมือนอยู่ในความฝันนี้ฮะ
ครับ
และทีก็ รู้สึกอย่างนั้นทุกครั้งที่ฟังและทีก็อยากจะเป็นเหมือนกับเป็นคน เหมือนเป็นเจ้าชายอลาดินนั่นแหละอยากจะพาให้ทุกคนรู้สึกอย่างนี้เป็นเจ้าหญิงจัสมิน
ว้าว
ให้รู้สึกอย่างเงี้ยไปกับทีว่า เพลงเนี่ยมันไพเราะมันสวยงามจริงๆ
ครับ
อยากให้รู้สึกว่าโลกเนี่ยมันสวยงามเหมือนเหมือนเพลง ครับผม
ต้องนั่งผมไง
แล้วผมผมผมจะเรียบพื้น
โดนเปล่านะ โดน
มาตีบอก
โดนบอกบอก <laughs> โดนไม่จังอีกเพลงหนึ่ง
ครับ อีกเพลงหนึ่งทางของฉันฟังเธอ
ครับทางของฉันฝันของเธอ
ที่ว่ามันเป็น ครับอย่างที่ร้องไปตะเกีย
ครับ
ที่ว่า
แกะ
พอมาร้อง
เนี่ยเนี่ย
พอมาร้องดูดีๆแล้วมันเป็นเพลงที่แบบ เป็นเพลงรักที่มันไม่ใช่เพลงรักอ่ะ
ครับ
เป็นเพลงที่แบบถ่อมตัวมากๆเลย ทุกทีแบบเวลาเป็นนักร้องอาจจะมีมาดมีอะไร
ครับ
แต่ทีถือว่าเพลงนี้มันจริงใจ จริงใจก็คือแบบ
ไม่จิงโจ้
หมายความว่าทีเนี่ย ตรงกับทีเลยคือเป็นคนธรรมดา
อืม
แต่ก็ ยังไปร้อง Impact ได้
ครับ
คือ ถึงเป็นคนธรรมดาก็มีความฝัน แล้วก็ทำมันได้แล้วก็อยากจะให้ถ่ายทอดให้ทุกคนที่อยู่ที่นั่นน่ะให้ ทำความฝัน
ครับ
อย่าไปคิดว่าตัวเอง ทำไม่ได้หรืออะไรคือแบบอยากจะบอกว่าเนี่ยจากใจถึงใจนะว่าผมอะระดับเดียวกับคุณ
อืม
คนธรรมดาเหมือนกัน
อืม
ผมทำได้คุณก็ต้องทำได้
ครับ
แล้วผมก็คือ ไม่ใช่ว่าทำได้ดีนะ เนื้อเพลงก็มันก็บอกว่าเนี่ย ทำได้แค่เนี่ยก็สุขใจก็คือ ทำให้ดีที่สุดแค่นั้นแหละ ก็สุขใจแล้วแต่ทำให้มันให้ให้เต็มที่คุณก็ทำได้เหมือนกัน
ครับ อืม
อยากจะบอกงี้ว่าครับผม
อันนี้ก็คือเน้นเรื่องเกี่ยวกับความเป็นตัวตัวเองแล้วก็เนื้อหาที่อยากจะสื่อไปหาเขาด้วย
ประมาณนี้ ความฝัน ใช่ครับ
ครับ